หมัดโพธิสัตว์ Sengoku สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY Studio ภูมิใจเสนอ โมเดลวันพีชมือสอง จอมพลเรือ Sengoku ครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นโมเดลมือสองวันพีชอีกแล้วครับผม วันนี้ก็เป็นกลุ่มแก๊งทหารเรือนะครับผมฮุซ่านะครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับผม อันนี้นะครับก็ผมจะมารีวิวนะครับเจ้า Sengoku นะครับผมนี่ตัวตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งก็จะพิเศษกว่าใครเพื่อนนะครับผมก็อาจจะมีนกอยู่บนหัวนะครับ นกก็จริงๆแล้วมันก็สามารถถอดออกได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยครับมันหลุดลงออกมาเลย ก็โมเดลตัวนี้นะครับผมเป็นงานมือสองนะครับผมไม่มีกล่องนะครับผมเป็นงาน ดี เอ็กซ์ เอฟ ทหารเรือนะครับผมฐานหกเหลี่ยมนะครับ นี้ผมจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับผมก็สภาพมันนะครับผมนอกจากหัวนะครับผมนอกจากหัวนกที่หลุดไปเนี่ยนะครับผมก็อุปกรณ์ครบหมดเลยนะครับผมตัวนกเนี่ยนะครับผมก็คือแทบจะทุกตัวเลยนะครับผมถ้าเป็นงานมือสองมันก็จะไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมนะครับผมที่สามารถถอดออกได้นะครับผมก็ผ้าคลุมก็สามารถที่จะตั้งได้ด้วยนะครับผมนี่ข้างในนะครับผมก็จะเป็นของจอมพล Sengoku เลยนะครับผมนะฮะเนี่ยมันก็จะมีพวกที่เป็นเหมือนกับผมอาจจะเรียกไม่ถูกเนาะก็จะเป็นพวกยศพวกอะไรเงี้ยนะครับผมก็นี่ส่วนตัว Sengoku เองเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะถอดออกให้ดูนะครับผมว่าตัวฐานกับตัวโมเดลเนี่ยมันไม่หักไม่กาวนะครับผมนี่นะครับผมก็คือสภาพยังดีอยู่เลยนะครับผมส่วนตัวที่เป็นลำตัวนะครับผมกับตัวตอนล่างเนี่ยก็ดึงออกไม่ได้เนาะนะครับผมนี่นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนกับยศนะครับผมผมอาจจะเรียกผิดเนาะแต่ก็คือมันก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับผมคือไอ้ตัวที่เป็นผ้าไอ้สบายเฉียงเนี่ยครับผมที่เป็นตัวนั้นที่เป็นมีเหรียญนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นหมวกนะครับ ตัวหมวกนะครับผมก็นะครับก็จะเป็นที่ให้นกเกาะนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับเนี่ยครับตัวนกนะครับผมนกก็คือแบบอ่าก็จะเป็นนกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือนะครับผมในเรื่องวันพีซนะครับผมอันนี้นะครับตัวสภาพนกเนี่ยนะครับผมก็คือสภาพดีเลยนะครับผมก็ไม่ได้อ่า เขาเรียกนะคือแบบบางตัวเนี่ยอาจจะมีปีกหักปากหักไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็คือ สภาพยังอยู่ครบเลยนะครับผมแต่ว่าจะเสียบกับตัวที่เป็นหัวเนี่ยก็คือต้องค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับผม และนะครับผมเนี่ยนะครับผมตัวที่เป็น ตัวเสาค้ำนะครับผมเสาค้ำนะครับก็ นะครับก็อยู่ครบนะครับผมก็ไม่หักนะครับผมไม่หักไม่กาวอะไรนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะ อันนี้ก็จะเป็นตัวฐานนะครับผมแล้วก็ตัวฐานหกเหลี่ยมเนี่ยนะครับผมก็จะมีตัวที่เป็นโลโก้วันพีชนะครับผมปั๊มอยู่นะครับผมนี่นะฮะตัว ฐานก็จะมีตัวที่เป็นเหมือนกับอ่านะครับตัวด้านล่างนะครับเขาก็จะสกรีนนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ว่าเป็นงานแท้นะครับผมแต่ว่าอย่างที่บอกครับผมมันไม่มีกล่องนะครับอันนี้ก็เลย รีวิวแค่ตัว ตัวโมเดลเฉยๆนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับผมว่านะครับสภาพมัน ดีแค่ไหนนะครับผมเพื่อเป็นการประกอบในการตัดสินใจในการ ซื้อนะครับผมเพราะว่าถ้าขายเนี่ยนะครับผมผมก็คงจะขายทั้ง สี่ตัวเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูรายละเอียดเลยครับผม นะครับนี่นะครับผม ตัวหน้าของ Sengoku นะครับผมก็นะครับเหมือนในการ์ตูนเลยครับผมก็แทบจะแบบ แกะออกมานะครับผมจากใน หนังสือการ์ตูนหรือว่าแอนิเมชันเลยนะครับ สำหรับใครนะครับผมที่เป็นนะครับสายทหารเรือนะครับผมในเรื่องวันพีซนะครับผมนะครับก็ ผมว่านะครับต้องมีสี่ตัวนี้อยู่แน่นอนเลยนะครับผมแต่ว่านะครับผมสภาพที่ มีกันอยู่เนี่ยนะครับผมถ้าไม่ใช่มือหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็บางตัวเนี่ยก็จะมีเดือยหักบ้างนะครับผม เสาค้ำหายบ้างนะครับผมหรือว่าอาจจะมีเหลืองบ้างนะครับผมนะครับผมที่ที่ผมเจอนะครับผมก็คือแบบสภาพเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมที่ผมมีอยู่เนี่ยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับผมก็คือครบนะครับผมของครบเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นตัวหน้าของ Sengoku นะครับผมเอาให้ดูใกล้ๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นอยู่ในท่าอยู่ในท่าที่ถลกแขนเสื้อขึ้นนะครับผมดึงแขนเสื้อขึ้นนะครับผมเหมือนกับว่ากำลังนะครับผมจะ ปล่อยหมัดนะครับผมกำลังแบบเอาจริงเอาจังอะไรประมาณนั้นนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ อันนี้นะครับผม ก็เป็นตัวที่เป็นนกนะครับผมอย่างที่ผมอันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมว่า นกตัวนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับผมหายากครับผมที่จะสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมคือแบบ อันนี้อาจจะแบบบางคนอาจจะเอากาวนะครับผม ใส่ไปกับตัวที่เป็นหัว Sengoku เลยนะครับผมแต่ว่าผมจะเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อให้เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเสาค้ำนะครับอันนี้ก็เป็น นะฮะเนี่ยครับตัวที่เป็นฐานหกเหลี่ยมนะครับผม นะฮะเนี่ยมันก็จะมีเขียนเป็นปั๊มไว้อยู่นะครับ นะฮะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของงานเซตนี้เลยครับผม งาน ดี เอ็กซ์ เอฟ นะครับผมในวันพีชเนี่ยนะครับผมมันก็มีทั้ง ฐานเหลี่ยมฐานกลมนะครับผมอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นฐานเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ก็นะครับก็ค่อนข้างที่จะพิเศษเนาะอันนี้เพราะว่าอันนี้จะเป็นเซตของ ทหารเรือนะครับผมนะครับก็จะมีตัวปั๊มอยู่นะครับตัว นะฮะอันนี้ผมก็อ่านไม่ออกนะครับผมแต่น่าจะเขียนว่าเป็นทหารเรือนะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อมูลตรงไหนนะครับผมก็ สามารถเพิ่มเติมได้นะครับผมถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม ก็นะครับผมจะพูดถึงประวัติของจอมพล Sengoku สักนิดหนึ่งนะครับผมคือ แกเนี่ยนะครับผมมีฉายาว่า เจ้า กลยุทธ์นะครับผม Sengoku นะครับผมสังกัดนะครับศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือรัฐบาลโลกนะครับผม ส่วนสูงนะครับผมประมาณสองร้อยสิบสองเซนติเมตรนะครับผมแต่ว่าโมเดลตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็สูงประมาณสิบหกเซนติเมตรนะครับผม และนะครับผมตอนนี้นะครับผมแกก็ได้ลาออกนะครับแล้วนะครับผม Sengoku นะครับผมเป็นเพื่อนสนิทกับ จอมพลโท กราฟนะครับผมจอมพลโทกราฟนะครับผมซึ่งเป็นเพื่อนกันมาเลยนะครับผมคือรุ่นเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่า พลโทนะครับผม ต้องบอกว่าพลโทเนาะพลโทกราฟนะครับผมไม่ยอมขึ้นมานะครับผมเพราะว่านะครับไม่อยากที่จะ อยู่ใต้อำนาจของ เผ่ามังกรฟ้านะครับผมก็เลยอยากเป็นแค่ พลโทอยู่แบบนั้นนะครับผมซึ่งก็จะรับคำสั่งต่อจาก Sengoku นะครับผมก็คือให้ Sengoku สั่งดีกว่าที่จะให้ เหล่าเผ่ามังกรฟ้าสั่งเขานะครับผมนี่นะครับผมก็คือ หยิ่งใน ศักดิ์ศรีของแกนะครับผมซึ่งผมว่ามันก็จะมีที่มาที่ไปสาเหตุแหละนะครับผมแต่ว่าทางวันพีซเนี่ยยังไม่ได้เฉลยออกมานะครับ พอแกรุ่นราวคราวเดียวกับพลโทกราฟนะครับผมเวลาที่แกสั่งพลโทกราฟนะครับพลโทกราฟก็จะไม่ค่อยจะเชื่อเท่าไหร่นะครับผมก็จะดื้อรั้นนะครับผมกับแกนะครับผมแต่ว่าก็จะ ปฏิบัติบ้างนะครับผมนะฮะอันนี้ก็อาจจะเสริมนะครับผมเนื้อเนื้อเนื้อเรื่องนะครับผมของเรื่องวันพีซแล้วก็ความสัมพันธ์ของพลโทกราฟกับ Sengoku นะครับผมซึ่ง นะครับ ตอนแรกเนี่ยนะครับผมก็คือ Sengoku ตอนที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยเป็นคนที่เคร่งขรึมมากนะครับคือแบบเป็นคนที่ ค่อนข้างจะจริงจังนะครับผมแต่พอนะครับปลดประจำการปุ๊บนะครับผมก็คือแบบ ไปเลยครับผมก็คือกลายแกเป็นเหมือนกับเป็นคนอีกคนเลยนะครับผมก็คือแบบเหมือนกับแกหมดภาระของแกแล้วนะครับผมแกคือแบบแกก็กลายเป็นคนเฮฮาเป็นอะไรไปเลยนะครับผม ก็นะครับผมการรีวิววันนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็อาจจะพานอกเรื่องไปหน่อยเนาะก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม ก็สวัสดีครับ